สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่างใหม่จาก เอ็ม เอ ไอ Speaker Pro นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนกันยายนฝนอาจจะตกนะครับ แต่ว่าเราจะต้องรีวิวอะไรก็หยุดเราไม่อยู่แล้วนะครับ เวลานี้นะครับอ่ะช่างโอมาดู ตัวตู้นะครับจะเป็น เอ็ม สิบแปด นะครับ วี สาม นะครับโค้ดเดิมเขาจะเป็น เอ็ม สิบแปด ขีดแปดศูนย์สี่ ซี แต่ตัวนี้เป็น แปดศูนย์สี่ เอฟ นะครับ ซึ่งจะมีการอัปเกรดดอกคอลัมน์นะครับ หรือดอก สี่ นิ้วนะครับ เป็นรุ่นที่มีคุณภาพที่สูงขึ้นนะครับ แล้ววันนี้นะครับที่ลูกค้าสั่งก็จะเป็น สอง ชุดนี้นะครับ แต่ว่า passive เนี่ยจะเป็นส่งอีกเจ้าหนึ่งแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตขอยืมมารีวิวแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนจะส่ง ซึ่งตัว เอ็ม สิบแปด เขาอะครับสามารถเพิ่มนะครับ sub bass ได้อีกหนึ่งใบนะครับ ก็คือซื้อ สองข้างเนี้ยแล้วก็เพิ่ม sub bass ได้แบบนี้นะครับ ทั้งหมด สี่ ใบ ก็สั่งเอาไปต่อได้เลยเดี๋ยวผมแถมสายลำโพงไปให้นะครับ ชุดตู้นะครับ เอ็ม สิบแปด อัปเกรดดอกแล้วนะครับ จะอยู่ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตู้ sub ไม่มีแอม หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็สั่งไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ห้าหมื่น นิดนะครับ ห้าหมื่น นิด อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ช่างโอม อ่า ฟังเสียงไมค์นะครับ ไมโครโฟนก็ผมจะเปิดดังนิดนึง เดี๋ยวให้ช่างโอมไปตากฝนเล่นนะครับ ชู one two ทดสอบ อ่ะ ช่างโอมไปดูก่อนว่ามันมันดังหรือเปล่านะครับ ด้วยระยะที่ที่ผมให้น้องเดินไปนะครับชู one two เฮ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 อ่าห้องนี้ แปด เมตร สิบ เมตร ไปอีกครับช่างโอมไปอีกอ่าเดินไปตากฝนเล่นนะครับ อะไรก็หยุดเราไม่อยู่นะครับ เราจะรีวิวสักอย่างนะครับ อาจจะมีเสียงหลังคานิดนึงนะครับ เป็น metal sheet ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับชู one two เฮ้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 หนึ่งสองสามสี่ทดสอบนะครับ ความดังแบบนี้เลยชัดไหมครับโอม อ่า ก็แปดสิบประมาณ ยี่สิบ เมตรแล้วนะครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า ตอนนี้ก็นักรีวิวก็ค่อนข้างสู้ชีวิตนะครับ ฝนตกก็ต้องรีวิวนะครับ ก็ความดัง cover ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรก็นี่นะครับ ถือไมโครโฟนพูดหน้าตู้แบบนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เช็คเช็คเช็คหนึ่ง สอง สาม สี่ test test ทดสอบทดสอบ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็พี่ๆที่เอาไปก็ใช้งานได้เลย เสียบที่ตัว mix เข้า balance gain input ให้มันดีนะครับ output ก็ไม่ให้มันติดคลิปนะครับ อยู่ประมาณศูนย์บวกบวกลบนิดหน่อยนะครับ ใช้งานได้ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงให้ฟังด้วยระยะประมาณสัก ยี่สิบ เมตรโดยประมาณนะครับ ก็ลองดูว่าปกติก็ฟังเสียงใสกันไปเยอะแล้วนะครับ ผมรีวิววัดกราฟอะไร ให้ฟังทุกอย่างละนะครับ เดี๋ยวมาดูความดังว่ามันจะดังพอหรือเปล่า เดี๋ยวให้ช่างโอมเดินไปนู่นเลยนะครับ นอกโรงงาน เดี๋ยวเดี๋ยวช่างโอมดูระยะ ยี่สิบ เมตรก่อนมันชัดหรือเปล่านะครับ ผมจะเปิดไปด้วยพูดไปด้วยก็ได้นะครับ อ่ะไปเลย ทดสอบทดสอบ หนึ่ง สองสามสี่ อ่ามาฟังเพลงกันนะครับผม <laughs> เช็คเช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่
เกิดมาจนทุกข์เหลือทนหนอ
อ่าไปเลยครับเดินไปนอกโรงงานเลย
พลตำรวจเรื่องศักดิ์ศรีไม่มีโอ้อวดพลตำรวจผู้น้อยด้อยค่า
ดูรถด้วยนะครับผม
กลุ้มใจนักผมหลงรักลูกสาวในพันเธอเดินผ่านป้อมยามทุกวัน
อ่าระยะที่ช่างโอมอยู่ตอนนี้ประมาณ สี่สิบ เมตรนะครับ สี่สิบ เมตรนะครับ พร้อมสภาพอากาศที่มีฝนแล้วก็ลมค่อนข้างแรงนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงกันต่อครับ
บอกพ่อเธอรู้กลัวโดนไล่ออกกลัวโดนออกเอาเสียง่ายง่าย ได้แต่ภาวะ เรามีค่าแค่เพียงเม็ดทรายบังอาจรักลูกสาวเจ้านายโชคจะร้ายแล้วสิน้อเรา อยู่ป้อมยามได้แต่มอง
อ่าเดี๋ยวให้ช่างโอมค่อยๆเดินเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงไปเรื่อยๆเพื่อให้เช็คระยะว่าความดังแต่ระยะแต่ละระยะเสียงจะเป็นไงอ่ะช่างโอมเดินกลับมาเลยครับ
นั่งฝันจนพ้าท้อนี่เธอจะรู้หรือเปล่าพลตำรวจผู้น้อยอย่างเราหลงรักเจ้าลูกสาวผู้การ โปรดเมตตา ผมเถิดนาท่านผู้กำกับเฝ้าครุ่นคิดจนนอนไม่หลับนอนไม่หลับเพราะความฟุ้งซ่าน ไม่กล้าเผยขอเป็นเคยของท่านผู้การเงินเดือนน้อยด้อยทั้งการงานไม่อาจหารไปปองดอกฟ้า
อ่า เป็นไงครับอัปเกรดแล้วเสียงดีไหมครับ คือผมอยากจะบอกว่าความคุ้มค่านะครับสำหรับพี่ๆที่เอาไปเล่นนะครับ folk song ดนตรีนะครับหรือจะเอาไปร้องคาราโอเกะก็แล้วแต่นะครับ โทนที่มันแตกต่างไปก็คือความชัดความดังความพุ่งนะครับโทนมันต่างอยู่แล้วนะครับเรื่องของความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความดังนะครับซึ่ง พี่ๆที่ไม่ติดเรื่องงบก็อัพไปเลยนะครับราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เดี๋ยวผมส่งให้ฟรีนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากเพิ่ม sub bass ก็ใบละ หกพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวแถมสายพ่วง sub bass ไปด้วยนะครับยังไงผมช่างใหม่จาก เอ็ม เอ ไอ Speaker Pro ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เงินเดือนน้อยด้อยทั้งการงานไม่อา หารไปปองดอกฟ้า